ทางด้านของชายแดนเองนะครับตอนนี้เราก็ต้องในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับ
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ
ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะกลับเข้านะฮะในส่วนที่ของที่ทำงานอยู่ที่กัมพูชานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเองตอนนี้สั่งตั้งศูนย์ประสานงานกองอำนวยการร่วมรับบุคคลสัญชาติไทยเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาการลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติ
อืม
โดยวันนี้นะครับนายวินัยโตเจริญครับท่านเป็นนายอำเภออรัญญประเทศครับก็เป็นประธานศูนย์เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยจำนวนมากนะครับที่ทำงานอยู่ในฝั่งประเทศกัมพูชาซึ่งก็มีทางเดินทางออกมาแบบไปแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับ และก็ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยทุกๆการเดินทางนะครับกลับเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยจะต้องแจ้งความประสงค์ล่วงหน้าไว้กับสถานทูตไทยประจำประเทศกัมพูชาเท่านั้น นายวินัยโตเจริญครับท่านเป็นนายอำเภอนะครับท่านบอกว่าคนไทยที่ทำงานอยู่ในฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยมีทั้งคนที่ทางเดินทางออกไปถูกต้องและก็ไม่ถูกต้อง และก็มีความต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือประเทศไทยนะครับ เดิมทีทางสถานทูตไทยในกัมพูชาอนุญาตให้คนไทยในกัมพูชาเดินทางกลับประเทศทางด้านชายแดนจังหวัดสระแก้วในวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ โดยให้เดินทางได้วันละไม่เกิน100คน แต่ว่าจากการสำรวจการร้องขอของคนไทยดังกล่าวเนี่ยมีจำนวนมากครับทางจังหวัดจึงขอขยายเวลาจากสบคเพิ่มเป็นวันจันทร์อังคารวันพุธวันพฤหัสบดีและวันศุกร์รวมทั้งหมดเนี่ยก็5วันนะครับวันละ100คนรวมทั้งบุคคลที่มีความเป็นเร่งด่วนเนื่องจากเจ็บป่วยมีความต้องการเดินทางมารักษาตัวที่ประเทศไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษ โดยในแต่ละวันจะมีประมาณ 20-50 คนนะครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้คนไทยเนี่ยแอบลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมายหรือเดินเท้า เนี่ยนะครับเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติซึ่งขณะนี้ มีการเฝ้าระวังสกัดกั้นการลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติอย่างเข้มงวดนะครับซึ่งคนไทยที่จะเดินทางกลับประเทศไทยจะต้องใช้ทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ
สืบเนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของคนไทยที่อยู่ฝั่งกัมพูชาที่ทำงานอยู่ฝั่งกัมพูชา มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนากับประเทศนะครับ เดิมที่เนี่ย เรา จากสถานทูตอนุญาตให้เราเดินทางรับคนไทยได้3 วันคือ จันทร์พุธศุกร์วันละ100 คน แต่จากการสำรวจและการร้องขอของพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ฝั่งกัมพูชานี้มีจำนวนมาก ท่านก็เลยได้ขยายระยะเวลาให้เป็น ขออนุญาตจากสปก.มา ให้เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทั้งหมด5 วันวันละ100 คนนี้คนก็ประมาณ500 คนที่เดินทางเข้ามา รวมทั้ง บุคคลที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องขออนุญาตเดินทางกลับก็คือในกรณีนี้ป่วย มีความจำเป็นที่จะต้องมารักษาตัวอยู่ในเมืองไทย